สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับ Aksorn on learn นะคะ ในวันนี้เราก็จะมาพบกันในวิชาการงานอาชีพกับครูอุบอิบค่ะ ถ้าพูดถึงวิชาการงานอาชีพนะคะ ปัจจุบันนะคะเรามุ่งเน้นให้ผู้เรียนนะคะ หรือนักเรียนเนี่ยสามารถที่จะช่วยเหลือตนเอง ครอบครัวและส่วนรวม ได้ในสภาพเศรษฐกิจพอเพียง และไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมนะคะ สามารถปฏิบัติจริงได้ จนเกิดความมั่นใจ แล้วก็มีความภูมิใจในผลงานของตนเองนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะไปดูกันนะคะว่าเราจะสามารถสอนวิชาการงานอาชีพอย่างไร ให้เกิดผลกับนักเรียนกันค่ะ ในการจัดการเรียนการสอนวิชาการงานอาชีพจำเป็นจะต้องเน้นในเรื่องของการทำงานเพื่อช่วยเหลือตนเอง ครอบครัวและสังคม โดยเราจะมุ่งเน้นให้นักเรียนนะคะ ได้ลงมือปฏิบัติจริง หรือที่เราเรียกว่า active learning อย่างสม่ำเสมอในชีวิตประจำวันนั่นเองค่ะ เราจะให้นักเรียนนะคะ สามารถเลือกใช้วัสดุอุปกรณ์ หรือเครื่องมืออย่างง่ายๆในการทำงานอย่างปลอดภัย สิ่งที่มุ่งเน้นให้เกิดกับผู้เรียนจากการเรียนวิชาการงานอาชีพนะคะ อย่างแรกเลยคือ เราจะมุ่งเน้นในเรื่องของมีความเข้าใจในการทำงานนั่นเองค่ะ คือนักเรียนสามารถที่จะ ประเมินได้ว่างานนั้นเป็นงานที่จะทำเพื่อช่วยเหลือตนเอง เพื่อครอบครัวหรือส่วนรวมนะคะ 2 ก็คือให้นักเรียนสามารถนำเอาทักษะกระบวนการไปใช้ ยกตัวอย่างเช่น ทักษะการจัดการ ทักษะการทำงาน ทักษะการแก้ไขปัญหานะคะ ที่สำคัญคือเน้นในเรื่องของการทำงานอย่างเป็นระบบ และสามารถใช้ความคิดสร้างสรรค์เข้าไปช่วยด้วยค่ะ 3 ก็คือมีคุณธรรมและลักษณะนิสัยในการทำงานนะคะ ในขณะเดียวกันก็ต้องมีข้อที่ 4 ค่ะ นั่นก็คือมีจิตสำนึกในการใช้พลังงานและทรัพยากร ให้คุ้มค่าและประหยัดมากที่สุดค่ะ นั่นก็คือจะเกิดทักษะจำเป็นนะคะ แล้วก็จะทำให้เกิดประสบการณ์และมีเจตคติที่ดีต่ออาชีพนั่นเองค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันในเรื่องของทักษะกระบวนการทำงาน ที่นักเรียนจะสามารถนำไปใช้ในการเรียนวิชาการงานอาชีพกันนะคะ ทักษะกระบวนการทำงานมีด้วยกัน 4 ขั้นตอนนะคะ ขั้นตอนแรกเลยก็คือการวิเคราะห์การทำงานนั่นเอง ในขั้นตอนนี้นะคะ เราจะให้นักเรียนเนี่ยประเมินปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะ ว่าปัญหาเกิดจากอะไรและควรจะแก้ไขอย่างไรนะคะ ส่วนในขั้นตอนที่ 2 ก็คือการวางแผนการทำงาน ในการวางแผนการทำงานก็คือให้นักเรียนเนี่ยวางแผนว่าควรจะทำอะไรเป็นก่อนหลังนะคะ หรืออาจจะมีการวางเรียงลำดับขั้นตอนที่ 1 2 3 4 นะคะ แล้วก็อาจจะกำหนดอุปกรณ์หรือ วิธีและวัสดุอุปกรณ์ในการทำงานขึ้นมานะคะ ส่วนในขั้นตอนที่ 3 ก็คือการปฏิบัติงานตามแผนนะคะ การปฏิบัติงานตามแผนก็คือนักเรียนลงมือทำนั่นเองค่ะ ลงมือทำตามแผนที่วางเอาไว้ตามลำดับขั้นตอนนะคะ ส่วนในขั้นตอนสุดท้ายขั้นตอนที่ 4 ก็คือการประเมินผลการทำงาน ในขั้นตอนนี้นะคะก็คือเป็นการประเมินสภาพการทำงานที่เราได้ทำลงไปว่ามีข้อบกพร่องอะไรหรือไม่ หรือว่างานที่เราทำนั้นมีประสิทธิภาพดีหรือยังนะคะ ถ้าหากว่ายังเราก็อาจจะกำหนดวิธีการขึ้นมาใหม่ แล้วก็ลงมือปฏิบัติอีกหนึ่งครั้งค่ะ ลักษณะนิสัยในการทำงานที่คุณครูควรปลูกฝังให้เกิดกับนักเรียนนะคะ อย่างแรกเลยคือความขยันค่ะ 2 คือความอดทนนะคะ ความอดทนในการทำงานคือการที่นักเรียนเนี่ยมีความอดทนต่องาน ถึงแม้ว่างานนั้นจะยาก หรืออาจจะเป็นงานที่นักเรียนไม่ถนัด 3 ก็คือความรับผิดชอบนะคะ ในความรับผิดชอบก็คือเมื่อได้รับมอบหมายหน้าที่ในการทำงานใดแล้วเนี่ยนะคะ ก็ควรที่จะทำให้สำเร็จ 4 คือความซื่อสัตย์นะคะ เมื่อเวลาที่นักเรียนได้รับมอบหมายให้ทำงาน ก็ควรจะมีความซื่อสัตย์ต่อตนเอง 5 คือมีมารยาทนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ในการทำงานร่วมกับผู้อื่น อย่างเช่น ครอบครัวหรือส่วนรวมนะคะ การมีมารยาทก็คือการให้เกียรติซึ่งกันและกันนะคะ แล้วก็ช่วยเหลือกันในการทำงานนั่นเอง สุดท้ายในข้อที่ 6 นะคะ นั่นก็คือการมีจิตสำนึกในการใช้พลังงานและทรัพยากรอย่างประหยัดและคุ้มค่า ไม่ว่านักเรียนจะทำงานชนิดใด หรือว่าเป็นการทำงานแบบใดนะคะ ก็จะต้องคำนึงถึงในเรื่องของการใช้พลังงานและทรัพยากร ที่สำคัญคือต้องประหยัดและคุ้มค่านั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะมาดูกันในเรื่องของการยกตัวอย่างการทำงานเพื่อช่วยเหลือตนเอง โดยนำเอากระบวนการทำงานมาใช้นั่นเองค่ะ คุณครูสามารถที่จะกำหนดนะคะ เป็นรูปภาพหรือว่าสถานการณ์ให้นักเรียน อย่างเช่นในภาพนี้นะคะ เราสามารถนำเอากระบวนการมาใช้ กระบวนการแรกเลยก็คือการวิเคราะห์งานนะคะ จากภาพนักเรียนคิดว่าปัญหาในภาพนี้คืออะไร เราอาจจะให้นักเรียนนะคะ ลองดูภาพแล้วก็ลองวิเคราะห์ปัญหาดูค่ะ จากภาพก็คือตู้เสื้อผ้าไม่เป็นระเบียบนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าในขั้นตอนที่ 2 เราจะทำอย่างไรได้บ้าง ขั้นตอนที่ 2 จะเป็นการวางแผนการทำงานนะคะ โดยเราอาจจะมีการวางแผนเป็นลำดับขั้นตอนตามนี้ค่ะ 1 คือกำหนดเป้าหมายในการจัดตู้เสื้อผ้า นั่นก็คือเพื่อให้ตู้เสื้อผ้าเป็นระเบียบหยิบใช้ได้สะดวกนั่นเองค่ะ 2. กำหนดวิธีการจัดตู้เสื้อผ้า อย่างเช่น แยกประเภทเสื้อผ้าและเครื่องแต่งกาย รีดเสื้อผ้าหรือพับเสื้อผ้าเก็บให้เรียบร้อย จัดเก็บเสื้อผ้าไว้เป็นหมวดหมู่นะคะ ส่วนเสื้อผ้าที่ไม่ค่อยได้สวมใส่อาจจะพับเก็บเอาไว้ด้านใน ส่วนเสื้อผ้าที่เราสวมใส่บ่อยก็อาจจะจัดเก็บไว้ด้านนอกนั่นเองค่ะ ต่อไปในขั้นตอนที่ 3 นะคะ ขั้นตอนนี้ไม่ยากเลย ขั้นตอนนี้ก็คือปฏิบัติงานตามแผนที่วางไว้นะคะ สุดท้ายนะคะในขั้นตอนการประเมินผลการทำงาน เราก็อาจจะมีการมาเปรียบเทียบนะคะว่า ภาพในการทำงานก่อนทำและหลังทำมีความแตกต่างกันอย่างไร การทำงานเสร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีและมีประสิทธิภาพหรือเปล่านะคะ ค่ะและนี่ก็คือทักษะกระบวนการทำงาน 4 ขั้นตอน ที่คุณครูสามารถนำไปใช้สอนให้กับนักเรียน เพื่อให้นักเรียนนำไปใช้ในการเรียนวิชาการงานอาชีพ หรือนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อน พบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education